ในโลกปัจจุบันของเราเนี้ย มันมีแต่เรื่องสับสนวุ่นวาย มีแต่ปัญหา ต้องอาศัยหลักธรรม พรหมวิหารธรรม ซึ่งประกอบด้วยเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ถ้าเราปฏิบัติตามเรามีความเมตตาต่อกันมีความช่วยเหลือกัน มีความยินดีต่อกันปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับมาที่วัดพระยาตากนะครับและตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวัดแห่งนี้ครับตอนนี้อยู่กับพระอาจารย์นมัสการครับ
เจริญพรอยู่
ครับวัดแห่งนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยนาทอยู่ในพื้นที่ไหนอย่างไรบ้างฮะ
อยู่ใน ตำบลบ้านกล้วย
อ๋อตำบลบ้านกล้วยครับ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
ครับผมตรงนี้ที่เราอยู่นั้นเป็นพระอุโบสถนะครับมาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแล้วก็พระอุโบสถที่นี่ให้ฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ก็ประวัติความเป็นมาของวัดพญาตากนั้น เดิมเป็นจวน ของเจ้าเมืองชื่อว่าพญาตาก
ครับ
ตอนหลังเนี่ย ได้รับพระราชทาน เลื่อน ไปเป็นเจ้าเมือง จังหวัดตากนะ
อืม
ก็เลย ยกจวนเนี่ยคือที่อยู่ของ ท่านพญาตากเนี่ย ให้เป็นวัด จับจวบเท่าทุกวันนี้
ครับผมอืม
แล้วก็มีเจ้าอาวาสแล้วก็มีการสืบต่อกันมาเรื่อยๆ บูรณะกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงปัจจุบันนี้นะคุณโยม
ครับผม
ก็ โบสถ์ก็ซ่อมแซม มาหลายเที่ยวแล้วล่ะ สมัยก่อนเสา โบสถ์แห่งนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสองค์ก่อนนู้น ทำเอง
ครับ
ท่านสลักของท่านเองให้เป็นกลมสมัยก่อนเป็นเหลี่ยม
ครับ อืม
โอ้เก่งมากเจ้าอาวาสองค์ก่อนท่านสลักของท่านคนเดียว จากเหลี่ยมให้เป็นกลมๆได้ แล้วก็วัดแห่งนี้ก็ สร้างมาตั้งสมัยพญาตากกันนะเกิดมาก็เห็นแล้วคุณโยม
ครับ
ก็คงจะนานเนาะ
ครับ
แล้วก็ ไม่รู้กี่ปีมาแล้ว
อืม ครับก็จะเห็นว่าวัดแห่งนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ของ ตำบลบ้านกล้วยนะครับแล้วก็เป็นวัดที่อยู่ใน ละแวกของชุมชนด้วยนะครับก็ญาติโยมก็จะมากันเป็นประจำนะฮะ
เอามีประจำเลย
ครับผมและเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในให้พระอาจารย์ได้พาเข้าไปด้านในนะครับไปกราบนมัสการนะครับพระประธานกันก่อนแล้วก็ไปดูด้านในว่าเป็นอย่างไรครับ ครับเข้ามาในพระอุโบสถแล้วนะครับด้านในนี้พระประธานหรือว่าความเป็นมาของโบสถ์อย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โบสถ์หลังนี้โอ้โหเกิดมาก็เห็นแล้วเนาะ
ครับ
เกิดมาก็เห็นแล้วนานแล้ว แต่มีคณะอุบาสกอุบาสิกา ที่อยู่วัดประเชษสุพล วิมลมังคลาราม เป็นผู้บูรณะ
ครับ
ตอนนั้นบูรณะใหญ่
อืม
แต่พระประธานตรงนี้เก่าแก่แล้วก็สวยที่สุดในแถวนี้เลย พระที่อื่นมองแล้วก็ สู้พระประธานตรงนี้ไม่ได้องค์นี้สวย
ครับพระประธานองค์นี้มีชื่อเรียกไหมครับ
ทำด้วย ไม่มีอ่ะ
อืม
เขาเรียกพระประธานเฉยๆ
อืม
ไม่มีชื่อเรียกอะไร
ครับแต่ว่าก็อยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิมสมัยที่
ดั้งเดิมเลย
โบสถ์นั้นสร้างเลย
หมดตลอดเนี่ยไม่ได้ไปไหนมีองค์นี้องค์เดียว
นะครับ อืมปัจจุบันนี้โบสถ์นี้ใช้ในงานยังไงบ้างครับ
ก็ใช้งานบวชทำ เรื่องสังฆกรรมของพระได้หมดอ่ะ
ครับ
ทำได้ทุกอย่าง
อืม
ที่ทางคณะสงฆ์เขาทำกันทำได้หมด
ครับ ครับผมก็เห็นได้ว่าวัดพระยาตากนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดที่อยู่ใกล้กับชุมชนนะครับแล้วก็มีพระอุโบสถที่ตั้งอยู่นะครับมีพระประธานที่ เป็นองค์เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามมากๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพระพักตร์หรือว่าจะเป็นพุทธลักษณะนะครับที่งดงามมากๆนะครับรวมถึงบริเวณวัดนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรายการธรรมะของเรานะครับก็มีโอกาสนะครับมาที่วัดพระยาตากได้นะครับเผื่อท่านอยากจะมีจิตกุศลมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับมาปรับปรุงหรือว่ามาทำให้ศาสนสถานแห่งนี้นั้น สวยงามมากขึ้นยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแต่ว่ายังมีอีกนะครับนอกจากพระอุโบสถแห่งนี้ทราบว่ามีวิหารด้วยใช่ไหมครับ
มีวิหารหลวงพ่อหิน
ครับ
ซึ่งว่าเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
อืม
สมัยก่อนนะ ลอยน้ำมาแล้วก็ ลอยไปถึง หน้าวัดพวน
ครับ
ใกล้ๆกันนี่นะหน้าวัดพวน คนก็พยายามเอาขึ้นแต่ไม่ขึ้นอ่ะไม่ยอมขึ้น มันก็ลอย ย้อนขึ้นมาอีก
ครับ
ก็เลยยกมาไว้ที่วัดพระยาตากในทุกวันนี้
อ๋อ ครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับพระอาจารย์จะพาเราไปดูนะครับด้านนู้นนะครับเป็นวิหารอีกวิหารหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กับพระอุโบสถเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็เดินมาจากนะครับพระอุโบสถนะครับเพื่อมาที่ วิหารนะครับที่อยู่ใกล้กันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับของ หลวงพ่อหินหลวงปู่สุขนะครับที่พระอาจารย์บอกกับเรานะครับก่อนหน้านี้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแล้วเราก็จะเห็นบริเวณของวัดเนี่ยนะครับกว้างขวางนะครับแต่ว่าก็ยังมีการนะครับบูรณะไม่ว่าจะเป็นหลังคาอะไรต่างๆที่ชำรุดทรุดโทรมนะฮะตอนนี้ในขณะที่เรามาก็มีการซ่อมบำรุงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทางนี้กันครับ จุดนี้นะครับก็ที่เราได้ที่พระอาจารย์ได้เกริ่นๆไปก็คือจะเป็นหลวงพ่อหินตรงไหนยังไงบ้างครับองค์ไหนยังเป็นอะไรบ้างครับ อาจารย์ฮะ
นี่ก็หลวงพ่อหิน
ครับ
ที่ว่าลอยน้ำมาเนี่ยนะ
อ๋อ
องค์นี้เนี่ยลอยน้ำมาเป็นปางนาคปกอะ
ครับ
ไป ลอยไปหน้าไปถึงหน้าวัดพวนถัดไปเนี่ย ทำไงก็ไม่ขึ้น
ครับ
ผลสุดท้ายก็ ท่านก็ลอยทวนมายังไงก็ไม่รู้เขาก็เลยเอามาขึ้นที่นี่เลยท่านยอมขึ้นที่นี่ ก็ปัจจุบันก็เลยประดิษฐานอยู่ที่วัดพญาตากนี่นะ
อืม ครับนานหรือยังครับ
สมัยตอนนั้น ก่อนที่เขาเผาคุกชัยนาทอะ ตรงนี้มันเป็นคุกอยู่เขาเผาคุก ตายหมดเลยอะ อันเนี้ยรุ่นนั้นฉันยังเก็บไอ้ พวกโซ่ตรวนเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
เอาวางไว้เผลอแป๊บเดียว พวกเก็บของเก่า
อา
ไอ้พวก
เอาไปหมด
<laughs> เอาไปซะหมดเลย
ครับผม
เลยไม่ได้มีอนุสรณ์เลย
อืม
นักโทษสมัยก่อนเขาใช้โซ่ตรวนล็อกขาเลยนะ
ครับ
แล้วก็ผูกติดกับเสาล็อกกับเสาเนี่ยรุ่นนั้นเนี่ย
อืม ครับผม ก็เป็นพระพุทธรูป ปางนาคปกนะครับก็ ลอยน้ำมาแต่ก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับแต่ว่าก็ทราบว่าเมื่อนำจะขึ้นมานะครับก็ท่านอยากจะมาขึ้นอยู่ที่วัดแห่งนี้
แห่งนี้
เป็นความศักดิ์สิทธิ์ก็คือว่ามีญาติโยมนะครับมาขอพรตามความเชื่อบนบานศาลกล่าวว่าถ้าได้สิ่งที่ตั้งใจสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมาทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะเพื่อเป็นการถวายท่าน ประมาณนั้น แล้วนอกจากนี้นะครับอย่างองค์อื่นนี่ยังไงมีองค์ไหนยังไงบ้างครับพระ
อันนี้สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีก
ครับผม
็มีคนมาถวาย
นี่นะครับด้านนี้จะเป็น
สมเด็จพระอาจารย์โต
สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับอันนี้คือญาติโยมนำมาถวายหมดเลยเหรอครับหรือว่า
คนเขาทำงานราชการนั่นแหละเขามาถวาย
ครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็น หลวงปู่สุข
ผู้สุข
นะครับหลวงปู่สุข นะครับโอ้แต่ละองค์นี่ก็ดูเก่าแก่นะฮะแล้วก็ดูมี มนต์ขลังมากๆนะครับส่วนฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกวิหารหนึ่งที่ได้มีการเก็บรวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหินนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับประดิษฐานอยู่ บริเวณหน้าวิหารนะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างนะจะมีไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับหลวงปู่สุขด้านนู้นมีพระพุทธรูปแล้วก็จะมีพระที่อยู่ด้านนู้นนั่นคือองค์ไหนครับผม
หลวงปู่ทวดอันนู้นหลวงปู่ทวด
อ๋อหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับ
ปู่ทวด
ครับก็จะเป็นพระเกจินะครับที่เป็นพระรูปปั้นนะครับที่อยู่ในบริเวณวิหารแห่งนี้นะครับก็เรียกว่ามีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับประชาชนของคนในพื้นที่นะครับบ้านกล้วยก็ให้ความเคารพศรัทธามากๆนะครับ
เนี่ยที่เป็นห้องกระจกเนี่ยเขาเรียกว่ากันขโมย
ครับ อืม
แต่แรกเจ้าอาวาสนะเขาจะทำเป็นปูน เราบอกว่าเป็นปูนแล้วกันขโมยไม่ได้หรอก
อืม
เราอยู่ตรงนู้นเวลาเขามางัดหรืออะไรเนี่ยเรามองไม่เห็น
อ่า
แต่เราเป็นกระจกเนี่ยมันจะมองเห็นเขาก็เลยเอาแบบนี้
อืมก็เลยทำวิหารเป็นลักษณะของกระจกเพราะว่าทางกุฏิของ
กระจก เวลานั่นก็มองเห็นไงเปิดไฟแล้วมันมองเห็น
พระก็จะอยู่ด้านนู้น ครับ
ถ้าเป็นปูนนี่มองไม่เห็นแล้ว
ครับ
นี่ก็เรียกศาลาไอ้วิหารกันขโมย
อ๋อ ก่อนที่จะไปฟังธรรมะหลวงพ่ออยากจะฝากอะไรถึงญาติโยมผู้ชมรายการไหมครับ
ถ้าญาติโยมมีกำลังพอ <coughs> หรือว่ามีศรัทธา หรืออยากจะมาขอพรหลวงพ่อหิน ที่เขาลือกันนักหนาว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ก็ลองมาดูคุณโยมนะเพราะทางวัดนี่ก็ปรับปรุงมาตลอดอะตอนนี้ก็ กำลังทำหลังคาศาลาอยู่ แต่โยมถ้ามีเวลาหรืออยากจะมาทำบุญก็มาได้
ครับผม ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของวัดพระยาตากนะครับซึ่งมีความเป็นมามีเรื่องเล่านะครับมีตำนานนะครับที่ยาวนานนะครับรวมถึงนะครับก็จะมีหลวงพ่อหินนะครับที่ลอยน้ำมานะครับแล้วก็มาขึ้นอยู่ที่วัดพระยาตากนี้นะครับผมก็เชื่อว่าด้วยแรงศรัทธานะครับหรือว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ก็จะนำพานะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับหรือว่าวันนี้ทีมงานของเรานะครับที่ได้มาที่วัดพระยาตากที่ชัยนาทนะฮะก็ถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับเอาละครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้กราบลานมัสการก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพานะครับพระอาจารย์จะพาคุณผู้ชมไปฟังธรรมะนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พรหมวิหาร4นะครับในการที่จะไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่หากยึดหลักของธรรมะแล้วผมเชื่อว่าการทำสิ่งใดก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นเป็นแน่แท้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามในช่วงธรรมะครับ
ขอเจริญพรโยม ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้เป็นวันดี ที่คณะธรรมสัญจร ได้มา ที่วัดพญาตาก แห่งนี้ อาตมาภาพ ก็อยากจะฝากธรรมะ เป็นธรรมะ แบบ ฟังแล้วสบายสบาย เข้าใจง่าย ก็จะพูดถึงเรื่อง พรหมวิหาร 4ซึ่ง ท่านสาธุชนก็คงจะได้รับฟังกันมาตลอด พรหมวิหาร 4ก็คือ 1 เมตตา 2 กรุณา 3 มุทิตา 4 อุเบกขา ธรรมะข้อนี้ เป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ ทรงสั่งสอนไว้ ในโลกปัจจุบันของเราเนี้ย มันมีแต่เรื่องสับสนวุ่นวาย มีแต่ปัญหา ปัญหาทุกอย่าง ปัญหาทั้งในประเทศ ปัญหาทั้งนอกประเทศ ต้องอาศัยหลักธรรม ที่ชื่อว่า พรหมวิหารธรรม ซึ่งประกอบด้วยเมตตาอย่างที่พระองค์ท่านตรัสไว้ว่า โลโกปถัมธิกาเมตตา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ถ้าทุกอย่าง ในโลกของเราเนี้ย ถ้าไม่มีหลักเมตตาแล้วเนี่ย ทุกวันนี้สงคราม ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าขาดธรรมวิหารข้อนี้แล้วเนี่ยคุณโยม กดปุ่มแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยคุณโยม ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาเลย สงครามสมัยนี้นี่ เป็นสงคราม ที่ ใช้ความรุนแรง เพราะฉะนั้นต้องใช้หลักของเมตตาธรรม นี้เราจะอธิบายง่ายๆ เราจะรู้ว่าเมตตาเป็นอย่างไร ก็มีเรื่อง ของ ชายคนหนึ่ง ชายผู้นี้ ก็ไปเดิน เข้าไปในที่แห่งหนึ่ง ก็ปรากฏว่าไปเจอ บ่อร้าง ขณะที่ กำลังทำธุระอยู่นั้น ได้ยินเสียง เหมือน เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังร้องครวญครางอยู่ ชายที่ชื่อเมตตาเนี่ย ก็ ไปดูที่บ่อน้ำ ปรากฏว่ามีคนตกลงไปคุณโยม คนที่ชื่อเมตตานั้นก็พยายามที่จะช่วย เพื่อให้คนที่ตกอยู่ในบ่อ ซึ่งลึกประมาณสัก10 เมตร 15 เมตรนี่เนี่ยเป็นบ่อร้างแต่บังเอิญบ่อนั้นไม่มีน้ำ ชายคนนั้นก็กำลังเรียกว่า แย่คุณโยมนะ นายเมตตาก็พยายามจะช่วยแต่ช่วยแล้วปรากฏว่า โยมที่ชื่อเมตตานั้นก็หล่นลงไปในบ่อน้ำ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ ปรากฏว่ามีคนที่สอง ผ่านมา ก็ไปเจอบ่อน้ำร้างนั้น ได้ยินเสียงอีกเหมือนเคย ก็พยายามที่จะช่วยอีก แต่นาย คนที่ชื่อกรุณานั้นพยายามจะช่วยแล้ว ก็หล่นไปในบ่อน้ำอีกคุณโยม ปรากฏว่าเป็นเท่าไหร่3 คนแล้ว ต่อมา เพื่อนก็มาตามอีก ก็มาเจอ บ่อน้ำร้างนั้นว่าเพื่อนหายไปไหนก็ไปดูในบ่อน้ำก็ไปเจอ คนอยู่ในบ่อน้ำ นายมุทิตาก็พยายามจะช่วยอีก ผลสุดท้ายก็ช่วยไม่สำเร็จ ก็ตกลงไปในบ่ออีก อันนี้แหละคุณโยม มันก็เหลือคนสุดท้ายแล้ว ก็คนที่ชื่อว่าอุเบกขา จะทำยังไงแล้วตอนนี้ อุเบกขาจะวางเฉยได้ไหม ก็ไปดู เห็นเพื่อนหายไปก็ไปดูอีก ก็ไปดูก็ไปยืนมองโอ้โห จะช่วยยังไงเนี่ย ถ้าเราช่วย เราคงตก ไปในบ่อน้ำอย่างอีกแน่นอน ก็เลยเกิด อุเบกขาก็คือความวางเฉย เดินหนีไปเลยคุณโยม ในอุเบกขานี่เกิดความวางเฉยหนีไป แต่ว่าหนีไปนะไม่ได้หนีไปเปล่านะคุณโยม วางเฉย ก็ไปพา คน เตรียมอุปกรณ์มาเอามาช่วยเหลือ วางเฉยก่อนตอนแรกเพราะมีสตินี่ขืนไปช่วยอีกหล่นลงไปในอีกคนนึงก็หมดโอกาสแล้ว ก็มาช่วยขึ้นมาได้ คนทั้งหมดก็รอดมา จากอะไรจาก คนทั้งหมดนั้นมารวมกันก็คือเมตตากรุณามุทิตามารวมอยู่ในอุเบกขา ทั้งหมดก็จึงรอด จากการที่จะต้องไปอยู่ในบ่อ จนตาย เขาสันนิษฐานว่า คนที่ตกไปในบ่อคนแรกนั้นน่ะ คงจะหลบหนีเข้าเมือง เข้ามาคุณโยม แล้วคงจะ เรียกว่าทางธรรมชาติบ่อน้ำสมัยโบราณน่ะถ้าคุณโยม อยู่บ้านนอกจะเคยเห็นเขาเรียกบ่อโพง เนี่ยตกขึ้นไปแล้วโอกาสที่จะขึ้นไม่มี เพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้หลักของความ เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเข้าไปช่วยถ้าเราไม่เมตตาไม่ช่วยเราก็ปล่อยเขาเขาก็ต้องตายอยู่ตรงนั้น นี่เนี่ยเป็นธรรมะที่พระองค์ โลกของเราจะร่มเย็น มีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรปราศจากภัย ต้องเกิดจากพรหมวิหารทั้งสี่ ถ้าเราปฏิบัติตาม เรามีความเมตตาต่อกัน มีความช่วยเหลือกัน มีความยินดีต่อกัน ปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ก็อย่างที่พูดไว้ตั้งแต่แรกว่า เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกเรานี้อยู่ได้เพราะว่า มีเมตตาธรรมคุ้มครอง พระพุทธพจน์บทนี้ ยังใช้ได้ดีในสมัยปัจจุบันนี้ ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติกันมา อย่าง ประเทศของเราเนี่ยคุณโยมเห็นไหม ใช้หลักเมตตาธรรมตลอด มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แม้กระทั่งโทษหนักๆก็ยังมีเมตตา มีอภัยโทษกัน หมายถึงกับถ้าเราดูใน หลายๆประเทศ ที่เราเห็น ตามช่องทางสื่อต่างๆ เราจะเห็นว่าเขา ใช้หลักเมตตาน้อยกว่าเรา เราใช้หลักเมตตาธรรมมาก เพราะฉะนั้น พวกเราจง เจริญเมตตาธรรมให้มาก ถ้าเราเจริญเมตตาธรรมมากแล้วความสุขความสบาย ก็จะเกิดแก่ตัวพวกเรานั่นเอง ลองทำดู ลองทำให้จิตใจเรา ที่มีเรื่องเบาะแว้งทะเลาะเบาะแว้งกันคุณโยมเห็นไหมล่ะ ไม่ว่าเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเมืองเรื่อง การบ้านหรือว่าเรื่องครอบครัวเนี่ย ถ้าเราอยู่กันอย่าง อยู่ตามหลักของพรหมวิหารแล้วเนี่ย ความเดือดร้อนก็จะน้อยลงเรื่องครอบครัวก็เหมือนกันอยู่กัน สามีบุตรภรรยาอยู่ด้วยความเมตตาเกื้อกูลอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ปัญหาก็ไม่เกิด ที่อาตมาพูดมานี้ก็ อยากจะพูดต่อ อีกสักหน่อยหนึ่งก็คือ หัวใจของพุทธศาสนาเลย ศีลสมาธิปัญญา ซึ่ง ทุกคนก็คงเข้าใจแล้วล่ะแต่อาตมาก็อยากจะว่าเป็น บทกลอนเพื่อให้จำง่ายๆในบทที่ว่าเขาบอกว่า เกิดเป็นคนควรหมั่นทำดีไว้ แก่เฒ่าไปหมั่นสร้างทางกุศล เจ็บป่วยล้วนมีทั่วทุกตัวคน แต่ตายตนชื่อคงอยู่คู่โลกา ศีลคือการรักษาตนให้พ้นผิด สมาธิตั้งจิตมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญารู้แจ้งจริงทุกสิ่งไป คือทางไกลจากทุกข์สุขจริงๆคุณโยมไหมถ้าเราปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญานี่เป็นหลักของใจพุทธศาสนาเลยนะคุณโยมนะ ถ้าเราปฏิบัติได้แค่ศีลห้าเลยนะไม่ต้องไปเอาอะไรมากหรอก แค่ศีลห้าป่านนี้ บ้านเมืองก็สงบแล้วคุณโยม เราก็ไม่ต้องอธิบายว่าศีลห้ามีอะไร สมาธิ เรามีจิตสมาธิแน่วแน่ คุณโยมนะ ก็ ครูบาอาจารย์ก็สอนกันจังเลยสมาธิโยมก็คงเข้าใจดี ปัญญามันก็จะเกิดปัญญา เขาบอกว่าคนตื่นธรรมธรรมตื่นคนจนจิตว่าง เป็นหนทางเดินสู่ประตูสวรรค์ ใช้ธรรมะชำระใจไปทุกวัน ไม่ช้าพลันถึงวิมุตติหลุดไปเองโยมนะ ใช้ธรรมะ ก็คือศีลสมาธิปัญญา ทุกอย่าง ก็จะหลุดพ้นจาก เรียกว่า ความทุกข์ทั้งปวง อย่างที่บอกไว้เหมือนคำกรที่แรกว่า สุขจริงๆคุณโยม ถ้าเราปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญาได้ ไม่ต้องมากแล้วคุณโยมเอาแค่ว่าเป็นพื้นๆเนี่ย แค่ศีลธรรมดาเรานี่เนี่ย ถึงสมาธิไม่สูงส่ง แต่ว่าสมาธิเรา เรียกว่า ธรรมดาของเราเนี่ย ปัญญามันก็เกิด การที่เรา ปฏิบัติตามศีลห้าได้ ไม่ต้องถึงกับศีล10ศีล227แค่ศีลห้านี้ก็ อยู่อย่างมีความสุข อย่างเช่นอะไรล่ะปานาเขาบอกห้ามฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยคุณโยม ฆ่าสัตว์ก็หมายถึงฆ่าคนด้วยเราไม่ฆ่ากันไม่มา ทำร้ายกันไม่มาเบียดเบียนกันเราก็มีความสุขแล้วคุณโยมนะ ไม่ไปฉกฉวยลักทรัพย์ของเขาไม่ไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ย ไปขโมยของเขา ให้เขาเดือดร้อนเราก็มีความสุขตัวอย่างแค่นี้นะคุณโยมเราจะเห็นว่า เราก็จะอยู่อย่างมีความสุข ประกอบด้วยพรหมวิหารทั้งสี่ที่ได้กล่าวยกตัวอย่าง ให้คุณโยมได้ฟัง สุดท้ายนี้ก็ อาตมาภาพก็ จะขอ อำนวยอวยพร ให้ญาติโยมคณะธรรมสัญจร ที่ได้มี เมตตาเกลียดได้มา ถึงที่ วัดพญาตากแห่งนี้ แล้วก็ วัดพญาตากนี้ก็อยู่ในจังหวัดชัยนาท อยู่ในจังหวัดชัยนาทของเรา ขอก็จงมีความสุขมีความเจริญ ในหน้าที่การงาน จะประกอบกิจการใดๆก็ขอให้ ลุล่วงความสำเร็จ ทุกประการทุกคน ทุกท่านเทอญ